ท่านแสดงได้ประมาณนี้นะนี่นี่ไม่ไฟไฟใช่ไฟในกล้องเลยแสดงไฟในกล้อง มีลำเดียวเลยค่ะ มีเยอะค่ะหลายลำในในในที่จริงมีหลายลำมาก แต่อัดไม่อัดได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่ นี่ยานบินต่างดาวนะ แต่ว่าครูอัดยานที่ ลอย นี่เห็นไหมนี่คือยานที่ประจำการอยู่หลังศาลาสวดมนต์
นี่นี่นี่อันนี้เคลื่อนยังเคลื่อนเคลื่อน
ญาติธรรมถามว่าระยะเวลาอีกประมาณเท่าไหร่คะ ก็นานละค่ะน้อย
ประจำการอยู่
แสง